มันเป็นยังไงอาจารย์
เขา
เหยื่อสามสายพันธุ์มันเป็นยังไงอาจารย์ อืม ไม่ธรรมดานะ งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้วอาจารย์อ้าวอาจารย์ กินเบ็ดกระป๋องครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ
ร้อย
อาจารย์ โชว์ได้ครับมันอยู่ในกระชังแล้ว
ร้อยครับ
โอ้โหนี่ไง กินเบ็ดกระป๋องครับ เรียบร้อยครับอืม สวยครับสวย มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ ฮะ สวิงไหม
วิ่งกัน
ฮะเอาสวิงสิอาจารย์สวิงอยู่กับอาจารย์นะ
โอ้ลืมสวิงเลย
โอ้ย เออ โอ้มันจะเกิดอะไรอาจารย์ ป่ะมาดูกันว่าปลาได้เยอะไหม โอ้ ไม่ธรรมดาครับนี่ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะอาจารย์ ครับโอ้จะไปโชว์เด้อไอตัวนี้อายเขา
โอ้คักเลยตัวนี้
ครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนนักตกปลากดทุกท่านครับ วันนี้ เราก็ได้มาตกปลาแล้วครับ <laughs> วันหยุดครับวันเสาร์ ก็มานั่งตกปลาข้างตลิ่งไม่มีอะไรทำ ไม่ได้มากับใครครับ นี่ครับอาจารย์นี่ นักแกะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นะนะ
ครับ ไม่ธรรมดานะครับ นักนักแกะแกเป็น สายตกปลาแบบมาราธอน ครับ
ได้ไม่ได้ไม่รู้
อืม ได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ที่รู้ โอ้อะไรอยู่ในกระชังอาจารย์
ของของครับของ
โอ้มีของ ครับ เขามีของ
เขามีของเขามีของ
เหมือนเดิมครับ กับเหยื่อสามสายพันธุ์ของไอ้เรือง ครับ ถ้ามีตัวก็ ไม่เหลือครับ
เหยื่อไม่เหลือเลย
เหยื่อไม่เหลือ ถ้ามีตัวนี่เหยื่อไม่เหลือครับ ปลากินเรียบ แต่ไม่ได้ปลา ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะเป็นยังไง ครับระบบไฟแล้วก็ ลืมครับ ลืมว่า ไอเราจะมา ทำไอทำคลิปถ่ายตกปลา เราลืมระบบไฟก็ระบบไฟจำเป็นครับมัน <laughs> จะถ่ายได้ขนาดไหนก็เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับ เพื่อนๆอย่าลืม การตกปลากดเราจะต้องมีถุงอ่อยครับ ครับถุงอ่อย ครับ ถังใส่เลือดครับ เลือดลิ่มครับที่เราทำไว้ ครับ อ่อย แกะเวลาตกปลาต้องต้องตีน้ำเลยเนาะ
ใช่
สาธิตให้เพื่อนๆดูหน่อย ครับ แม่เหมือนนะนะแกะนี่ ประสบการณ์สูง
ต้องมีเล้าบ้างครับต้องมีเล้ามัน
<laughs> เออต้องมีเรา <laughs> ครับ
เหมือนไก่ไง
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะเรียก
มา ตอดเลย
เรียกปลาฮะ
มีตอด
ปลาตอดละ
บีบน้ำหน่อยเดียวตอดเลย
มา ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ครับมาตามาติดตามดูครับ ครับเราก็ย้ายหมาย มาตกตาม ตอครับตามหญ้า คิดว่ามีตัวแน่นอนครับตรงนี้ น่าจะไม่พลาดครับ มีต้นไม้ล้ม มันคือหมายเด็ดเลยครับแบบนี้ ครับมีต้นไม้ล้ม แล้วก็มายัดแล้วก็มีน้ำไหลเอื่อยๆครับ น่าจะมีตัว ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน มันเสียงอะไรอาจารย์ ฮะ เปิดไฟดูสิ
อืม
อืมไหน ดูตัวหน่อยสิ อืมใช้ได้อาจารย์ใช้ได้ ครับ กินกันมุมมืด <laughs> โอเคครับโอเค ได้หลายตัวแล้วครับในกระชัง มันเป็นยังไงอาจารย์
เขา
<laughs> เหยื่อสามสายพันธุ์มันเป็นยังไงอาจารย์ อืม ไม่ธรรมดานะ ครับเนาะ
ไม่ธรรมดา
พอแล้วอาจารย์จะไปโชว์เยอะ
โอ้โอ้
มันจะตกน้ำ
โอ้
อืม
โลไปแล้วเนาะ
โอ้โอเคโอเคอาจารย์โอเค เก็บเถอะเก็บเถอะ สุดยอดอาจารย์ เดี๋ยวเรามาตกเบ็ดกระป๋องกันครับ เอาใช้มือตก ว่ามันจะเป็นยังไงเราใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อนิดนิดเดียว ใส่เหยื่อนิดเดียว เดี๋ยวเราก็หย่อน หย่อนตรงหัวเรือนะครับ ครับแล้วแกก็ตกท้ายเรือ เราก็หย่อนตรงหัวเรือแล้วก็จับ จับแล้วก็ยกขึ้นยกลงครับ เพื่อกระตุ้นการกินของปลาครับ
ยกลงยกลงยกขึ้น
กินแล้วครับ พอเรากระตุกปุ๊บมันก็กินแล้วครับ กระตุ้นการกิน แต่เป็นปลาเล็ก <laughs> น่าจะหมดแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อครับ เอาขึ้นมานะครับเหยื่อหมดครับ <laughs> ตัวเล็กมันกิน เดี๋ยวเราก็ใส่เหยื่อเข้าไปใหม่ ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง ครับเราก็หย่อนลงไป ข้างเรือนี่ครับ เหมือนเดิมครับ ครับ
ฟังไปฟังเพลงไป
เราก็ยก ครับ ปลากินแล้วครับ <laughs> โอ้ ครับ สาว โอ้ครับ ปลาเล็กครับ <laughs> ครับไซส์นี้ก็ต้องปล่อยคืนธรรมชาติครับ เราไม่เอาลูกมันครับ เดี๋ยวเราก็จะมี ไอ้ปลาไปตกครับ นักแกะแก เป็นคนที่
ครับ
ใจบุญสุนทานครับ
ใจบุญ
ใจบุญไหมอาจารย์
ครับใจบุญ
ใจบุญเหรอ
รักเด็กนัก
รักเด็กเหรอ
นักศึกษาอะไรใจบุญหมดครับแจกเลย
<laughs> แจกหมด ไปแล้วครับนู่นครับ โยนลงไปแม่น้ำคืนครับ แซวกันเล่นไปครับ
เดี๋ยวจะง่วง
<laughs> ตัวเล็กเราก็ไม่เอาครับเราก็ตก ไปแล้วก็เอาแต่ไซส์ที่ว่ามันพอได้ครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะย้ายหมายครับ แถบนี้มีแต่ลูกปลาครับ ไม่เอา เดี๋ยวเราจะ ย้ายลงไปตกด้านล่างครับมันเป็นหาตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน ครับย้ายหมายแล้วครับเดี๋ยวเราจะถอย ถอยแล้วเราก็จะไหลลงไปข้างล่าง ถอยออกปุ๊บแล้วก็ ถอยไปกลางน้ำเลยจ้ะ เราจะไหลลงไป ออกจากฝั่งแล้ว ครับเดี๋ยวหาที่นั่งที่ปลอดภัยครับ ถ้าเรามากลางคืนเราก็ต้อง เอาปลอดภัยไว้ก่อน ไปเดี๋ยวเรา เดินทางลงไปแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราจะดับไฟ ครับเดี๋ยวเราก็จะล่องลงไป ครับ เราจะเปิดไฟแล้วก็ล่องลงไป ครับ โอ้ ครับโอเคครับเดี๋ยวเราลงไปตกข้างล่างหาตัวใหญ่ งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้วจ้าอ้าว จ้า <laughs> กินเบ็ดกระป๋องครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> อาจารย์
ร้อย
โชว์ได้ครับมันอยู่ในกระชังแล้ว
ร้อยครับ
โอ้โหนี่ไง กินเบ็ดกระป๋องครับ เรียบร้อยครับอืม สวยครับสวย ครับสามสายพันธุ์อีกเช่นเคยครับ สปอนเซอร์หลัก <laughs> นึกแกะครับอาจารย์แกะ ครับ ผู้คำบอดในการตกปลากด ครับ ใจรักมากนะครับการตกปลากด ทุ่มเทสุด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 เลยครับ ความทุ่มเทของอาจารย์แกะนี่สุดยอดมาก ขนาดเมียด่ายังมาอยู่ โอ้สุดยอดครับอาจารย์ ไป เยี่ยมมาก
เยี่ยมจริง
เยี่ยมไหมอาจารย์
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมากเลย
เหยื่อเขาเนี่ย
ครับสุดยอดครับสุดยอด
ยอมยอม
มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ ฮะ
อื
สวิงไหม
มวิ่งกัน
ฮะเอาสวิงสิอาจารย์สวิงอยู่กับอาจารย์นะ
โอ้ลืมสวิงเลย
โอ้ย เออ โอ้มันจะเกิดอะไรอาจารย์ โอ้โห ถ้าอย่างนี้ทำไมอาจารย์ไม่ยกขึ้นเลย ฮะ ฮะ
ก็กลัวเหมือนกันนะ
รู้สึกว่า
ก็
อาจารย์จะมองดูหน้าไอ้เรืองแล้วก็ยิ้มยิ้มนะ
นี่
เป็นยังไง เออ
เป็นไงเป็นไง
สามสายพันธุ์มันเป็นยังไง
เขาก็ยังเด็กอยู่เหมือนเดิม
เออโอเคอาจารย์ สนับสนุนกันบ้างอาจารย์
อืมเห็นไหม
เฮ้ยโอเคอาจารย์โอเคเอาเอาใส่เลยเอาลงเลย โอ้อาจารย์อาจารย์ เอาลงในเรือก่อน
ดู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 เห็นไหม
เออ
ยัง อืม
ไหน ยิ้มจะยิ้มอาจารย์จะยิ้ม อืมธรรมดานะ
ของเขาต้องมาคู่กัน
อืมโอเคอาจารย์โอเค สุดยอดนะครับอาจารย์แกะครับ อาจารย์แกะนะแกะคนฟากท่าครับ
ของเขาดีจริง
ไม่ธรรมดา โอเคครับ ครับหลังจากที่เรา เอาเรือขึ้นรถครับ หลังจากที่เราเรือขึ้นรถ นะแกะแกก็มัดเรียบร้อย ครับ อาจารย์ แข็งแรงนะ
แข็งแรงนะเรา
เวลาได้ปลานี่แข็งแรงนะ วันไหนไม่ได้ปลานี่อ่อนแอมาก
เออ่อนแอ
ก็ปลามาดูกันว่าปลาได้เยอะไหม โอ้ ไม่ธรรมดาครับนี่ อู้ได้เยอะเหมือนกันนะอาจารย์ ครับอู้อย่าไปโชว์เด้อไอตัวนี้อายเขา
โอ้ คักเลยตรงนี้ อือหือ
ครับ ไม่กลัวคนข้างๆอายเลยอาจารย์ <laughs> ในแกะแกตกได้ตัวใหญ่ ไม่ธรรมดา
อายเขาเหรอ
เดี๋ยวเอาปลาไปแบ่งกันก็แยกย้ายกันกลับบ้านครับ เดี๋ยวไปเจออาจารย์ยาครับโอเคครับ ครับหลังจากกินข้าวเสร็จก็ ครับหลังจากกินข้าวเสร็จก็ ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านครับ ก็จะมี รถข้างหน้าก็เป็น รถของอาจารย์ยาครับ คันข้างหลังนี่ก็เป็นรถของ พี่หมวดสองครับ ก็ไล่ตามกันมาเรื่อยๆครับ มีรถพี่หมวดสองครับ หมวดสองแซงขึ้นไปแล้ว